สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Ender นะครับ วันนี้ครับก็จะมาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับการ์เด้นนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศเลยทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันเลยทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศเลยทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศเลยทุกคนนะครับนะ ตอนนี้นะทุกคนก็จะเป็นเวลา6 โมงแล้วเกือบ6 โมงเย็นแล้วล่ะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้5:10 5:59นะครับ ตอนนั้นมันมืดกว่าเดิมมากมืดหน่อยๆนะคะแต่ตอนนี้เริ่มสว่างขึ้นแล้วสำหรับเวลา 5:59นะครับก็เกือบจะ6 โมงแล้วนะครับ ยังไงทุกคนนะครับ นะคะทุกคน อันนี้นะครับ เราจะมาสอนว่าถ้าเราของเรา ความเร็วในการหมุนจะถ้ามันเร็วขึ้นหรือช้าลง จะส่งผลกระทบยังไงต่อโลกของเรานะครับมาจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ หนึ่งนะทุกคนนะครับ อันนี้คือนะครับ เตรียมตัวนะคะทุกคนนะครับ โอเคนะครับวางมือถือสักครู่ ให้มันสั่นก่อน พอไม่ถึงกระดาษมันก็จะชอบสั่นออกมานะครับ แล้วก็วางได้เลย ถ้าโลกของเราหมุนเร็วขึ้น จะส่งผลกระทบ เช่น กลางวันจะยาวเพียงแค่6 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วกลางคืนจะยาว6 ชั่วโมงด้วยเช่นกัน ดังนั้น ถ้าโลกของเราหมุนเร็วขึ้นประมาณ2 เท่าแล้วนะ ก็จะทำให้ตอนกลางวันสั้นกลางคืนก็สั้น ดังนั้นรวมเวลาแล้วก็ได้ประมาณ12 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งกลางวันก็จะสั้นมากๆนะทุกคนนะครับ และนะครับการนอนของคุณนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องนอนอย่างขั้นต่ำเพียงแค่4 ชั่วโมง นะ4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ เพราะร่างกายของเราจะต้องการการนอนอยู่ที่ประมาณ8 ชั่วโมง ซึ่งแม้จะนอนตอน ที่ดวงอาทิตย์ตกพอดี เรายังไม่มีเวลาเพียงพอ นะครับ เรายังไม่มีเวลาเพียงพอในการ ทำอะไรเลยนะครับ เราแบบมี เวลาก็แม้จะนอนก็ จากตอนดวงอาทิตย์ตกมันก็ ตื่นออกมาผ่านไปอีกก็สว่างแล้วนะ ดังนั้นนะครับ การใช้ชีวิตจะลำบากขึ้นนะครับ แล้วเวลาเรียนแล้วเวลาที่ โรงเรียนก็จะต้องปรับตารางสอนใหม่นะครับ โรงเรียนก็จะต้องปรับตารางสอนใหม่เลยนะครับ เขาจะสอนช้าลงก็ได้นะครับ หรือเขาจะสอนเร็วขึ้นก็อีกแล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่า อยู่กับโรงเรียนว่าโรงเรียนเขาจะปรับกันยังไงนะครับ ถ้าโลกของเราหมุนช้าลง จะส่งผลกระทบดังนี้นะครับ เช่น ในตอนเช้าๆนะครับ อุณหภูมิจะเย็นมากพอสมควรนะครับ และตอนบ่ายๆมานะครับ อุณหภูมิก็จะร้อนขึ้นนะครับ นี่แค่ความยาวของกลางวันของช่วงนี้ อุณหภูมิยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ 10-20 องศาต่อวัน ถ้ากลางวันยาวขึ้นล่ะ มันอาจจะเป็นอุณหภูมิได้มากถึง 20-40 องศาได้เช่นกันนะ ดังนั้นอุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงมากทำให้ผู้คนเกิดการไม่สบายตัว เพราะเนื่องจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและโคตรจะไวด้วยซ้ำไป เร็วมากๆนะครับ แบบ speedrun เลยนะครับ แบบเร็วมากๆนะคะทุกคนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า สภาพอากาศนะคะก็ สภาพอากาศก็แบบว่า มันจะเปลี่ยนแปลงขึ้นกลางวันก็จะร้อนขึ้น แล้วฤดูกาล อาจจะส่งผลกระทบได้ หรือ ฤดูกาลอาจจะมีการส่งผลกระทบ ก็จะทำให้ ถ้ากลางวันยาวขึ้นนะครับ น้ำมหาสมุทรก็จะร้อนขึ้นทำให้เกิดการระเหยอย่างรวดเร็ว นะครับ มันก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักลงมานะครับ นี่คือทำให้เกิดฝนหลงฤดูได้นะครับ ทำให้เกิดฝนหลงฤดูนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ นั่นแหละนะเรากำลังปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่านี่ประมาณ180 ล้านปีข้างหน้าโลกของเราจะ มีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเพราะโลกของเราหมุนช้าลง1 ชั่วโมง ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้ตั้งแต่นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช ที่0ลงมา ถ้านับตั้งแต่พุทธศักราชหรือพ.ศ. 543 จนมาถึงปีพ.ศ. 2568 นะครับ ก็นับได้ว่า 2,000 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ประมาณ 2,025 ปีได้มั้งนะครับ ถ้าบอกว่าในทุก100 ปีนะครับ โลกของเราจะหมุนช้าลงประมาณ2 มิลลิวินาทีนะครับ ซึ่งน้อยมากนะครับ ซึ่งแทบไม่มีผลกระทบต่อชีวิตเวลาเลย ดังนั้นเมื่อ 1,000 ปีโลกของเราจะหมุนช้าลงประมาณ 20 มิลลิวินาที นะครับ แล้วนะครับ 2,000 ปีความเร็วในการหมุนของโลกของเราก็จะลดลงเหลือ ก็จะทำให้กลางวันกลางคืนก็จะทำให้1วันยาวขึ้น 40 มิลลิวินาทีดังนั้น ปี 2568 นะครับ กลางคืนโลกของเราจะมีโลก ในปี 2568 นะครับ 1 วันจะยาวขึ้นกว่าปกติประมาณ 40.5 มิลลิวินาที ซึ่งดูน้อยแต่ก็ผ่านไปหลักล้านปีก็อาจจะมีผลกระทบได้นะครับ ดังนั้นนะครับ 50,000 ปีข้างหน้าโลกของเราจะมีความยาวขึ้นเพียงแค่1วินาทีเท่านั้น และนี่ประมาณ300ล้านปีนะครับ มันจะไม่มีใครอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งใน 50,000 ปีข้างหน้าโลกของเราจะมีความยาวที่ยาวขึ้น1วินาที และนี่ประมาณ3ล้านปี โลกของเราจะยาวขึ้น1นาที เพียงแค่1นาทีนะครับ แล้วถ้าคิดไปอีกไกลๆอีก180ล้านปี โลกของเราจะต้องมีความยาวขึ้นเป็น25ชั่วโมงได้เลยนะ และอีก360ล้านปีข้างหน้าโลกของเราก็จะยาวถึง26ชั่วโมง ซึ่งนะครับซึ่งลักษณะของโลกใน300ล้านปีมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วนะครับ ก็ นะครับยังไงทวีปก็ยังคง เพราะว่าไงอดีตทวีปไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าทวีปมันเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่นะครับ ปัจจุบันนี้มันก็รู้สึกน้อยมากๆแต่ถ้าเวลาผ่านไปนับล้านปีก็จะรู้สึกว่าโลกของเรากำลังเคลื่อนที่แผนทวีปเป็นเคลื่อนที่นะครับ ทวีปมันเคลื่อนที่นะครับ มันเคลื่อนที่นะครับ และอีก300ล้านโลกของเราทวีปก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วทวีปของเราจะยังคงสามารถเคลื่อนที่ได้ อย่างน้อยก็แค่ประมาณ600ล้านปี ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันว่า ในอนาคตระดับนั้นทวีปของเราจะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งจะมาดูลักษณะภูมิประเทศด้วยว่าในอนาคตจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวข้อมูลมันยิ่งอัปเดตใหม่มันก็ยิ่งทำให้เรารู้ถึงข้อมูล อัปเดตมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:06 น.แล้วนะคิดว่าสกายมันจะมืดก่อนไหมแต่จะต้องเปิดไฟข้างล่างกันไหมเพราะวันนี้ไม่เป็นวันเลขคู่นะครับ เป็นวันที่เท่าไหร่8นะครับ ดังนั้นก็ต้องเปิดไฟข้างนอก เมื่อวานเราก็ได้เปิดไฟข้างในห้องไปแล้วนะครับ ยังไงนะครับ เราก็ทำให้ขนาดของคลิปนะครับ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ซึ่งก็ เอาตามขนาดที่คิดว่ารับได้นะครับ ทุกคนเอาขนาดที่คุณคิดว่าจะรับได้แล้วกันนะ เพราะว่ายังไง การที่เราลองรับข้อมูลนะคะมันก็ อาจจะเป็นการแปลผลสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ มีดีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเรื่อยๆแล้วนะคะ ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณสามารถดูเวลาในมือถือได้นะคะ เพราะเวลาในมือถือมันก็เดินอยู่เรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิกับความเร็วลมมันก็ยังคง ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เขาจะอัปเดตทุกวันเมื่อถึงเวลา 7 โมงเช้านะครับ ถ้านะคะทุกคนนะ เพราะไงนะครับ เขาก็ต้องอัปเดต เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ก็ต้องลงคลิป3คลิปเลยนะบอกให้ไม่ได้แค่ลงคลิปเราคลิปเดียว ลงคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ลงคลิปช่องเราแล้วก็ลงคลิปช่อง แล้วก็ลงคลิปช่องจีบอกเลยว่าลงกันทานเนี่ยครับ3คลิปเลยนะ ทั้งคลิปตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ล่าสุดนะครับ ที่เราค้างติดค้างกันมานะครับ และบอกเลยว่าตอนนี้นะครับสภาพอากาศนะครับ ก็ อากาศวันนี้ก็มีเมฆน้อยนะครับ พอแบบ มีเมฆน้อยนิดนะคะ ทุกคนนะครับ มีเมฆปริมาณน้อยนะครับทำให้แสงแดดส่องผ่านได้ดีนะครับ พอเราอยู่ในห้องนี้นานไปปุ๊บมันก็เริ่มรู้สึกมืดเรื่อยๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่เวลาปัจจุบันจนถึงเวลาปิดเทอมนะครับ เมื่อถึงเวลาหลังอาบน้ำเสร็จนะครับเราก็จะต้องเอามือถือเราก็จะเอาลำโพง พอแบงค์สายอะไรมาเสียบในห้องนี้นะครับเหมาะจะใช้ห้องนี้จนกว่า จะถึงเวลาช่วงเที่ยงๆนะครับ จนกว่าแบตของเราจนกว่าแบตมือถือนะครับ จะหมดลงนะครับ แล้วช่วงปิดเทอมนะครับ ต้องปิดและช่วงปิดเทอมวันแรกถึง10 วัน คิดว่าปิดเทอมช่วงปิดเทอมนะครับ ไม่ใช่แค่ปิดเทอมแล้วเริ่มเลยปิดเทอมแล้วมันอาจจะยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่ยังไง เมื่อปิดเทอมไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเวลาเลยนะครับ เปลี่ยนเวลานะครับ เราจะต้องอาจจะต้องเปลี่ยนเวลานะครับ ไปทำที่อื่นเลยนะครับ ซึ่ง ตอนเช้าๆนั้นก็จะไม่ได้ใช้ห้องนี้นะครับ จะใช้ห้องนี้ก็เป็นตอนเที่ยงแล้วนะครับ จริงๆนะครับ เที่ยงตอนเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ต้องปรับตัวใหม่เลยนะครับ แล้วนะคะทุกคนเมื่อ จะถึงวันเปิดเทอมมาปุ๊บนะครับ ก็จะ ตอนเช้าตอนเที่ยงก็จะอยู่ในห้องนู้น แต่ตอนกลางคืนนะครับ ตอนเย็นๆหลังอาบน้ำอัปเดตสภาพอากาศเสร็จก็ต้องมาอยู่ห้องนี้นะครับ ยาวเลยนะครับจนกว่าแบตเราจะหมดนะครับ ดังนั้นชาร์จแบตให้เยอะพอนะครับ ดังนั้นควรเตรียมแบตให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยนะ เตรียมแบตให้เยอะนะครับ อย่ามัวจะช้าเตรียมแบตให้เยอะ ต้องเตรียมแบตมือถือให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ นะ อันนี้อาจจะยังคงไกลเกินไปแต่ยังไงก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ ยังไงก็ขอให้ อันนี้อาจจะพูดให้แบบให้รู้ไปก่อนนะครับเผื่ออาจจะเปลี่ยนตอนหลังนะมันก็ ไม่ดีแล้วและน้องมันทำไมมันชอบเดินออกมาตลอดนะครับ ไม่รู้เป็นแม่ไม่รู้นะ เดินออกมาตลอดเลยว่ะ ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากคอมเมนต์เลยก็จะไขเพื่อให้เป็นกระเลเบนเดอร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไม่ได้พลาดให้แม่ของเราเลยขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะสภาพอากาศ ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมเป็นต้นไป ลมมรสุมจะแรงขึ้นอีกครั้ง แต่จะเป็นทิศตะวันออกธรรมดา ขอบคุณครับ